สวัสดีครับผมก็ผมเซลล์ใหญ่นะครับ วันนี้ผมเซลล์ใหญ่นะ พามาดูรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ต้องบอกว่าลูกค้าให้ความสนใจอย่างมากเลยครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมครับผมกับ Toyota Veloz ครับ Toyota Veloz นะครับผมเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ ที่ราคาเริ่มต้นไม่ถึง แปดแสน บาทนะครับ ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้โปรโมชั่นค่อนข้างดีครับ นะสำหรับลูกค้าทุกท่านใดนะครับที่ชอบนะ อยากจะได้รถ เจ็ด ที่นั่งสักคันหนึ่งแต่ ไม่ต้องแบบจ่ายแพงมากนะครับ ผมแนะนำตัว Toyota Veloz เลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับ ว่า Toyota Veloz มีข้อดีตรงไหนบ้างนะครับ Toyota Veloz นะครับ ถ้าเป็นตัวที่อยู่ด้านหน้าเป็นตัวพรีเมียมนะครับ คันแรกเลยนะ ตัวนี้จะมีเป็นระบบ Toyota Safety Sense ให้นะครับ อยู่ตรงกระจกเลยก็คือป้องกันการชนการเตือนอย่างนี้นะครับนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ สวยงามแบบนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกครับ มีให้แบบนี้เลย ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวพรีเมียมนะครับ จะเป็นล้อแม็กนะไปดูกระจังหน้าครับ ตัวนี้ ตัวพรีเมียมนะครับ ก็จะมีเป็นกล้องหน้าให้เลยแบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีกล้องรอบคันให้ด้วย สังเกตง่ายๆตรงกระจกนะครับ แบบนี้ เห็นนะ นี่จะมีตรง เซ็นเซอร์หรือว่าตัวเลนส์นะครับ กับตัวกล้องนะครับ บอดี้รอบๆคันครับ ค่อนข้างสวยงามครับ เหมาะสมกับการที่จะเป็นรถครอบครัวเลยนะครับ แบบนี้ มาดูฝาท้ายครับ ฝาท้ายเปิดได้นะครับ ใช้มือเปิดปกติเลยแบบนี้นะครับ นี่งัดขึ้นมาแค่นี้เองครับ นี่คือภายในเวลาฝาท้ายเปิดจะเป็นแบบนี้ครับ นะฝาท้ายจะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แต่สามารถทำเพิ่มได้นะ นี่ครับ ส่วนเบาะนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆ อันนี้คือเบาะหลังสุด ครับ เบาะตรงกลาง แล้วก็ด้านหน้านะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างมาก เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่ากว้างขนาดไหนนะครับ อย่างแรกครับผมนี่เลยครับ ผู้โดยสารฝั่งคนขับนะครับผมเบาะนี่ต้องถือว่าค่อนข้างกว้างมากเลยแบบนี้นะ พวงมาลัยก็จะมีมัลติฟังก์ชันให้ครบครันครับ มีหน้าจอให้แบบนี้เลย นะมัลติฟังก์ชันครบนะ เกียร์หก สปีดแบบนี้นะครับ มีเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้แล้ว แบบนี้นะครับ เบาะปรับค่อนข้างกว้าง เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสองครับ แถวสองนี่ต้องบอกเลยครับกว้างมากๆเลยนะครับ แบบนี้นะ กว้างมากเลยครับ นี่ และเบาะเนี่ยมันพับได้แบบว่าสุดๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองพับให้ดูนะ อ่า อันนี้คือลักษณะเบาะแถวสองนะครับ เวลาพับไปแล้วนี่แทบจะนอนเลยครับ เอียงแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่นะ อันนี้แบบตั้งปกตินะครับ อันนี้แบบนอนปกตินะ แล้วก็สามารถดึงกลับได้อย่างนี้ครับ นี่คือการพับเบาะขึ้นมาแบบนี้ครับ เวลาลูกค้าขึ้นไปนั่งนะครับ ด้านหลัง นี่คือด้านหลังครับ ขึ้นไปนั่งได้ปกติเลย ระบบทำความเย็นนะครับผมก็จะมีเป็นแอร์หลังให้ด้วยแบบนี้นะครับ สามารถปรับ เบอร์ลมแอร์ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นพัดลมตรงนี้ให้ทั้งซ้ายขวาแล้วครับ นะความเย็นก็คือต้องบอกว่าทั่วถึงทุกคันทั่วคันแน่นอนนะครับ มาดูโปรโมชั่นกันบ้างนะครับผมโปรโมชั่นนะครับสำหรับ Toyota Veloz นะครับตัวนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้ไปเลยครับโปรโมชั่นเดียวกับงานมอเตอร์โชว์เลยก็คืออัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ หกสิบ งวดนะครับหรือ ห้า ปีนะพร้อมส่วนลดเพิ่มเติมและประกันชั้นหนึ่งให้อีกด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ Toyota Veloz อยากจะชมตัวจริงก่อนทักหาเซลล์ใหญ่ได้เลยนะครับเซลล์ใหญ่อยู่ที่ Toyota นครธนสาขาเทพารักษ์มาเห็นตัวจริงก่อนแล้วค่อยตัดสินใจได้เลยครับ